จัดซื้อน้ำยาฆ่าเชื้อและอุปกรณ์ป้องกันโควิด สิบเก้า ในเดือนเมษายนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ถูกร้องเรียนว่าใช้งบประมาณรวมกว่า เจ็ด ล้านบาท อาจจะมีราคาที่สูงกว่าท้องตลาดนะครับ ข้อมูลนี้สอดคล้องกับข้อมูลของเพจ Facebook ที่ชื่อว่าต้องแฉ ต้องแฉเนี่ยออกมาอ้างว่าการจัดซื้อน้ำยาฆ่าเชื้อของอบจมหาสารคามซื้อในราคาแกลลอนละ สามพันสี่สิบ บาท สูงกว่าท้องตลาดที่เขาขายกันเพียงแค่แกลลอนละ สามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่นายกอบจมหาสารคามชี้แจงว่าราคาที่จัดซื้อเป็นราคาของเดือนเมษายน ซึ่งราคาสูงกว่าราคาในขณะนี้ครับ
ภาวะนั้นร้าน สยามสยามอินเตอร์กรุ๊ปเนี่ยนะคะเป็นบริษัทที่ เสนอราคาต่ำสุดค่ะซึ่งลิตรละแค่แปดร้อยบาทค่ะ และในภาวะนั้นเนี่ยของขาดตลาดนะคะที่เราหาได้ราคานี้ที่คณะกรรมการ ในการสรรหาราคากลางตรงนี้นะคะออกไปหาเนี่ยนะคะก็ถือว่า ราคาถูกสุดแล้วค่ะไม่แพงค่ะ
นายกอบจมหาสารคามชี้แจงว่าบริษัทสยามอินเตอร์กรุ๊ปถือเป็นบริษัทใหญ่ที่เสนอราคาน้ำยาฆ่าเชื้อต่ำกว่าราคากลาง และบริษัทนี้ยังจำหน่ายน้ำยาฆ่าเชื้อให้กับหลายอปทในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ สัปดาห์นี้ปปทเขตสี่ได้จัดทีมนักสืบสวนสอบสวนสามทีมลงพื้นที่ไปตรวจสอบการซื้อน้ำยาและอุปกรณ์ป้องกันโควิด สิบเก้า ในช่วงเดือนเมษายนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิบสอง จังหวัดในภาคอีสานตอนบน นอกจากอบจมหาสารคามแล้วก็ยังไปพบการจัดซื้อเครื่องฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ของเทศบาลตำบลขวาวที่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด สองเครื่อง ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ก็อาจจะเป็นราคาที่สูงกว่าท้องตลาดเช่นกัน และปปทเขตสี่ยังพบว่ามีอปทอีกหลายแห่งครับจะจัดซื้อเครื่องเทอร์โมสแกน น้ำยาฆ่าเชื้อและถังฉีดพ่นในราคาสูงกว่าท้องตลาด แต่ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบและรวบรวมพยานหลักฐาน